ซึ่งประเด็นที่ผมพูดถึงเรื่อง tactical เนี่ยนะครับมันต้องตัดสินใจหลายครั้งหลายอย่างแล้วมันทำได้ยากเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะทำแค่ไหน นะครับจาก paper ของ Vanguard นะครับบอกไว้ว่าการทำ stock selection นะครับหรือการทำtiming นะการจับจังหวะและเวลาในการลงทุนเนี่ย มันให้ผลตอบแทนไม่ใช่สิมันมีผลต่อการสร้างผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ย ระยะยาวมากน้อยแค่ไหนนะครับ paper มันบอกมาแค่ว่าทำทั้ง2อย่างนะครับตัดสินใจเยอะแยะข้อมูลมากมายมีความเสี่ยงในการผิดพลาดได้เนี่ยมีผลกับ long term profit ของพอร์ตคุณเนี่ยแค่ประมาณ 9% เท่านั้นเอง นะครับในขณะที่การทำ asset allocation ให้ดีนะครับแล้วก็ลงทุนไปตามกลยุทธ์ asset allocation เนี่ยนะครับไม่ต้องจับจังหวะมากนะครับจะ DCA ก็ DCA ไปเลยนะครับ work สุดแล้วใน way ของการ DCA จะทำ rebalance ตามรอบตามกรอบหรือมีเงื่อนไขอะไรก็กำหนดไว้นะครับมีวินัยในการจะลงทุนเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับหรือจะปรับพอร์ตยังไงตอนไหนเนี่ย ท่านก็ทำตามนั้นนะครับแล้วก็มีกลยุทธ์การทำ asset allocation ที่ดีเนี่ยอันเนี้ยมีผลถึง 90% ต่อผลตอบแทนของพอร์ตการลงทุนในระยะยาวนะครับเรียกว่าทำไม่ต้องทำเยอะทำมากเนาะทำน้อยได้มากนะครับจัดพอร์ตให้ดีลงทุนให้นานพอออกแบบพอร์ตให้เหมาะสมมี asset ที่เราชอบอยู่ในนั้นที่เราเข้าใจ นะครับแล้วผลตอบแทนได้ตามเป้าหมายที่ต้องการ แล้วก็ลงทุนตามกลยุทธ์นั้นๆไม่ต้องจับจังหวะมากไม่ต้องไปนั่งเลือกหุ้นเลือกตลาดเรื่อง asset ผลสำเร็จในการลงทุนระยะยาวก็เกิดขึ้นได้ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ บางท่านก็อาจจะยังอยาก คิดถึงการทำ tactical อยู่ดีนะครับตอนหุ้นจะขึ้นก็ซื้อก่อนตอนหุ้นจะลงก่อนจะลงก็ขายก่อน นะครับ เดี๋ยวนี้ข้อมูลข่าวสารก็เยอะแยะนะครับการเรียนคอร์สฝึกอบรมหลายที่หลายอย่างก็มีให้เลือกมากมายหลายแนวทางทำไมเราจะทำไม่ได้กัน นะผมชวนมาดูสถิติตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นของ S&P อีกแล้ว นะครับว่าถ้าเรา fully invest นะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็น 10-20 ปีเนี่ยผลตอบแทนจริงๆแล้วคาดหวังได้ 9-10% เนี่ยทำได้นะ fully invest นี่หมายถึงว่าซื้อแล้วไม่ทำอะไรเลยนะครับใน S&P 500 อย่างเดียวเลยเนี่ยไปยาวๆนะได้ 9-10% แต่ถ้าท่านทำ tactical นะครับคือมีการเข้าเข้าออกออกนะครับมีการตัดสินใจว่าจะซื้อจะขายตอนไหนบ้างเนี่ยในหลายพันวันในช่วง 10-20 ปีในอดีตนะครับท่านพลาดเพียงแค่ 10 วันก็พอนะครับที่เป็น best day ในการลงทุนเนี่ย ผลตอบแทนจากเฉลี่ยประมาณ 9-10% ได้เนี่ยนะครับลงไปเหลือแค่ประมาณ 6% เท่านั้นเอง หายไปเกือบครึ่ง นะครับนั้นเนี่ยพลาดแค่ 10 วันจากหลายพันวันหายไปเกือบครึ่ง นะก็มีข้อโต้แย้งอีกนะสมมติว่าแล้วถ้าท่านจะเป็นคนที่สามารถระบุและรู้ได้แน่นอนว่าไอ้10 วัน best day นั่นนะคือวันไหนแล้วฉันจะไม่พลาดแน่นอนนะฉันจะกำหนดมันได้แน่ๆถามจริงๆว่าท่าน เป็นความถามว่าจะกล้าลงทุนอีกอยู่ดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ถ้าท่านดูตามสถิตินะครับ 7 ใน 10 วันนะครับของ best day ในการลงทุนเนี่ยมักจะเกิดภายใน 2 สัปดาห์หลังจาก the worst day ของผลตอบแทนในการลงทุน นะนึกภาพตอนโควิดก็ได้ครับ ตอนโควิดเริ่มระบาด ตอนประมาณมีนาคมปี 2020 เนี่ย วันนั้นน่ะ ใช้คำว่ามืดมนก็ได้นะครับ แล้วก็สับสนโอลหม่านกันไปหมดเลยนะครับ ของอุปกรณ์การป้องกันหน้ากาก อนามัยแอลกอฮอล์ทุกอย่างแพงหมดเลยนะครับ วัคซีนก็ยังไม่รู้ใช้อะไรดี นะครับ วิธีการรักษาจะเป็นอย่างไร การดูแลจะเป็นอย่างไรนะครับ ยารักษาโดยตรงยังไม่มี เนาะ โรงพยาบาลก็ไม่พอ ทุกกิจกรรมทางเศรษฐกิจต้องหยุดเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยวันนั้นอ่ะมันคือ the darkest hour หลังจากที่มันระบาดมาแล้วเนี่ย แต่หารู้ไหมครับว่าวันนั้นเนี่ยนะครับ ในช่วงเวลาแถวๆนั้นอ่ะคือ best day ในการลงทุนเลยนะ ท่านต้องถามใจตัวเองจริงๆนะครับว่าถ้าเกิดท่านจะสามารถมีเครื่องมือหรือมีวิชาการมีความรู้ในการระบุThe best day ในการลงทุนของท่านได้ในอนาคตเนี่ยแต่เวลานั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงเพิ่งจะพ้นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดไปเนี่ยแล้วยังไม่เห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์เนี่ยว่าจะเป็นอย่างไร ท่านจะกล้าลงทุนจริงๆหรือเปล่านะครับสำหรับตัวผมเองจากประสบการณ์ 10 ปีที่ดูแลลูกค้ามาเนี่ยนะครับในปีนั้นเนี่ยนะครับผมก็ชวนลูกค้าเข้ากลับเข้าลงทุนชวนลูกค้าเพิ่มสัดส่วนของหุ้นนะครับชวนปรับพอร์ตเลยเนี่ย ก็โชคดีที่ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ย ยอมทำตามนะครับเกือบ 100% เลยเนาะแต่กว่าจะยอมทำตามทุกคนก็ชวนคุยให้เราอธิบายหลักการและเหตุผลอยู่มากพอสมควรเหมือนกันแต่ก็ยังดีที่คนทำตาม นึกในใจว่าถ้าท่านไม่ได้มีที่ปรึกษาไม่ได้มีผมมาช่วยคอยพูดคุยโน้มน้าวท่านให้ช่วยตัดสินใจลงทุนเนี่ยวันนั้นท่านจะกล้าลงทุนจริงๆหรือเปล่านี่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะนี่เป็นประเด็นเนาะนะครับถัดมาสำหรับคนที่ยังอยากจะ tactical อยู่ดี โอเคคราวนี้ท่านก็อาจจะเริ่มเชื่อแล้วนะครับว่าเราจัดพอร์ตให้ดีลงทุนให้นานพอให้เหมาะสม fully invest ไปตลอดช่วงเวลาของการลงทุนเนี่ยนะครับ แล้ว ไอ้ลงทุนระยะยาวเนี่ยมันก็ฟังดูดีใครๆก็พูดกันเนี่ยระยะยาวเนี่ยยาวเท่าไหร่ในมุมมองของเรา นะครับผมจริงๆไม่มีมุมมองเป็นการส่วนตัวนะครับเราทำงานบนข้อมูลบนสถิติ นะครับที่มีการพิสูจน์มาแล้วเนาะ ก็อย่างจะชวนมาดูภาพนี้นะครับเป็นกราฟของ JP Morgan เหมือนกันนะครับเป็นอยู่ใน สไลด์ที่พูดถึงเรื่องของการลงทุนนะครับเปรียบเทียบระหว่างการลงทุนในหุ้น 100% นะครับลงทุนในตราสารหนี้ 100% แล้วก็ลงทุนแบบเป็น portfolio แบบมีหุ้น 60% แล้วก็ตราสารหนี้ 40% ในช่วงเวลาต่างๆกัน นะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นลงทุนแบบ1ปีนะครับ ต่อมาก็เป็นลงทุนแบบ 5 year rolling เนาะก็คือ 5 ปีวัดผล กลุ่มต่อมาก็ลงทุนใน 10 ปี เป็นระยะเวลา 10 ปีนะครับ แล้วก็ก้อนสุดท้ายเนี่ยนะครับริมสุดเนี่ยก็คือลงทุนนานถึง 20 ปีเนาะถ้าเราดูตัวซ้ายสุดก่อนละกันนะครับ ตัวที่เป็นลงทุนใน one year rolling return เนี่ยนะครับ ถ้าท่านลงทุนในหุ้น 100%แล้วซื้อแค่ปีเดียวนะครับ ถือแค่ปีเดียวซื้อเช่นซื้อต้นปีแล้วขายปลายปีเลยเนี่ย โอกาสโชคดีสุดท่านอาจจะได้กำไรสูงถึง 59 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ 50%บวกบวกเลย นะครับ แต่ถ้าจังหวะไม่ดีซื้อผิดตัวซื้อผิดจังหวะเนี่ยนะครับ อาจจะขาดทุนได้ถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 40%เป็นไปได้ นะแต่ถ้าท่านลงทุนใน ตราสารหนี้ มันผันผวนน้อยกว่าใช่ไหมครับ กรอบโอกาสในการกำไรสูงมันก็จะลดลงมาเหลือประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเราถือตราสารหนี้1ปีทำไมกำไรเยอะจัง อันนี้มันเป็น global bond นะครับ ไม่ใช่บอลไทยเนาะนะครับกลับมาที่ข้อมูลต่อ แต่ถ้าถือตราสารหนี้100%เนี่ยนะครับ ลงทุนแค่ปีเดียว จังหวะซวยสุดเลยอาจจะได้ผลตอบแทนติดลบถึง 13%ก็เป็นไปได้ อันนี้คือการลงทุนในระยะสั้นนะครับ แต่ถ้าท่านถือ หุ้น 100%เนี่ย แต่ถือให้นานขึ้นล่ะ เช่นถือไปเป็น 5 ปี เนาะ จะสังเกตว่าผลตอบแทนในขาขึ้นเนาะ upside เนี่ย โอกาสได้ผลตอบแทนสูงๆเนี่ยจะลดลงจาก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยลงมาเหลือประมาณ 20 ปลายๆเกือบ 30 นะครับ มันก็ลดลงเนาะ เสียดายอ่ะ มันลดลงอ่ะ แต่ ดูในขาลงแล้วกันนะครับ มันลดลงก็จริงเนาะในขาขึ้นลดลง แต่มันลดลงใน magnitude ที่น้อยกว่า ขาขาดทุนที่มันหายไป อย่างถ้าเราลงทุนเพียงแค่ 1 ปี โอกาสขาดทุน 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเราถือไปถึง 5 ปีนะครับ ซวยสุดเลยนะครับ ก็อาจจะติดลบแค่ปีละประมาณ 2%เท่านั้น รวมๆก็ประมาณ 10% นิดๆนะครับ ที่อาจจะขาดทุนจากหุ้นไม้นั้น หรือกองทุนนั้น หรือหุ้นตัวนั้นเนี่ย เนาะ ก็เรียกว่า โอกาสขาดทุนน้อยลงมากแล้วนะ แต่ถ้าท่านถือหุ้นให้ยาวไปถึง 10 ปี โอกาส ขาดทุนซวยสุดนะครับ ก็เหลือติดลบแค่ปีละ 1% สังเกตนะ ติดลบเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ ตามระยะเวลาที่นานขึ้นในการลงทุนเนาะ แต่ถ้าท่านถือหุ้น 100% ถ้าท่านถือได้ถึง 20 ปีแน่ๆ จากสถิติที่ JP Morgan ทำมานะครับ แย่ที่สุดก็ได้กำไรปีละ 6% 20 ปี ปีละ 6% อันนี้คือแย่สุดนะ สูงที่สุดก็ได้กำไรหลักปีละประมาณ 17-18% ต่อปีนะ อันนี้สำหรับพอร์ตหุ้น 100% นะครับ อันนั้น keyword ในการลงทุนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ คือเวลา แต่ไม่ใช่การจับจังหวะเวลาในการลงทุน แต่มันคือระยะเวลาที่เงินของท่านได้อยู่ในการลงทุนต่างหาก อันนี้หุ้น 100% เนาะ ถามว่าแล้วถ้าไม่มีเวลารอถึง 20 ปีล่ะ แนะนำท่านจัดพอร์ตลงทุนเลยท่านดูนะครับพอร์ตที่มีหุ้น 60% กับตราสารหนี้ 40% เนี่ย ถ้าลงทุนภายในระยะเวลา 1 ปี ซื้อวันนี้อีก 1 ปีข้างหน้ามาเจอกันเนี่ยนะครับโอกาสกำไรสูงสุดก็ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์โอกาสขาดทุนลึกสุดก็ 20% ก็ยังเยอะอยู่ดีนะแต่ถ้าถือนานขึ้นแหละไปเป็น 5 ปี rolling return นะ เรียกว่าแทบจะปิดโอกาสขาดทุนแล้วนะสูงสุดก็ได้กำไรปีละประมาณ 20% ขาดต่ำสุดซวยสุดนะครับถือเป็นพอร์ตถือ 5 ปีก็ติดลบปีละ 1% น้อยมากเลยนะโอกาสขาดทุนน้อยมากเลยนะครับแล้วถ้าถือได้ถึง 10 ปีนะครับในพอร์ต 60-40 เนี่ยหุ้น 60 ตราสารหนี้ 40 เนี่ยถ้าลงทุนได้ถึง 10 ปีเนี่ยเรียกว่าปิดโอกาสขาดทุนตามสถิติย้อนหลังที่ผ่านมานะครับโอกาสขาดทุนโอกาสกำไรเนี่ยได้ถึงปีละประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยหรือถ้าซวยสุดก็ติดกำไรปีละ 2% ต่อปีนะครับมาถึงจุดเนี้ยถ้าท่านถือเป็นพอร์ตแล้วลงทุนได้ถึง 10 ปีแน่ๆนี่แหละคือจุดที่เรียกว่าลงทุนยังไงให้ปิดโอกาสขาดทุนคือลงทุนเป็นพอร์ตและลงทุนให้นานอย่างน้อย 6-7 ปีถึง 10 ปีขึ้นไปนะครับนี่คือ key point ว่าลงทุนระยะยาวเนี่ยยาวเท่าไหร่เนาะเพราะความยาวแต่ละคนไม่เท่ากันวันนี้ผมเลยเอาสถิติมาให้ดูนะครับว่ายาวเนี่ยยาวจริงยาวเท่าไหร่นะครับหวังว่าทุกท่านจะเริ่มเห็นภาพมากขึ้นนะครับในเรื่องของคำว่าการลงทุนในระยะยาว